ส่วนผลกระทบจากโควิดในจังหวัดเชียงใหม่ก็ทำให้ตอนนี้จังหวัดก็มีแผนทำแซนด์บ็อกซ์ใน สี่ อำเภอนะครับเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นภาคท่องเที่ยววันที่ หนึ่ง กันยายนนี้แต่ล่าสุดกลับพบว่ามีประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนเพียงร้อยละ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นก็ทำให้อาจจะต้องเลื่อนเป็น หนึ่ง ตุลาคมนี้แทนครับ เครื่องเล่นแนวผจญภัยหรือว่าซิปไลน์ภายใน Phoenix Adventure Park ตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ถูกทิ้งร้างมานานเกือบสองปีแล้วนะครับเนื่องจากว่าไม่มีนักท่องเที่ยวหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้ประกอบการต้องปิดให้บริการ ล่าสุดครับนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าจังหวัดมีแผนเปิดการท่องเที่ยวเชียงใหม่ในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ในสี่อำเภอนำร่องเพื่อให้เกิดการจ้างงานด้านการท่องเที่ยวกว่า หกหมื่น อัตราซึ่งก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ภายใต้เงื่อนไขคุมเข้มและป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า รวมถึงการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ร้อยละเจ็ดสิบ แต่จากการตรวจสอบครับพบว่าขณะนี้ประชาชนฉีดวัคซีนเพียงร้อยละ ยี่สิบเจ็ด เท่านั้นเองครับ ทำให้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เตรียมหารือกับจังหวัดโดยอาจจะต้องเลื่อนเปิดเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์เป็นวันที่ หนึ่ง ตุลาคมซึ่งเมื่อได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วก็จะนำข้อสรุปเสนอให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคพิจารณาต่อไปครับ